สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ จากคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องดังหยาด ทิพย์ชโลมใจ ในหนังสือภาษาพาที ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใคร เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะต้องมีเรียนคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ด้วย นะคะ ต้องมีคำเกี่ยวข้องกันด้วย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำ อะไรคะ คำราชาศัพท์จุดประสงค์นะคะ วันนี้นะคะ จุดประสงค์นักเรียนต้องบอกความหมายของคำราชาศัพท์ได้ แล้วก็บอกได้ว่าคำราชาศัพท์ใช้กับใครบ้าง การเรียนของเราวันนี้นะคะ จะเรียนแบบเล่นเกม มีรางวัลให้ด้วยนะคะสำหรับคนกลุ่มที่ได้คะแนน มาก นะคะ กลุ่มที่ได้คะแนนมากเราก็จะมีรางวัลให้ด้วย มาจุ่ม หลายคนแอบส่องดูแล้วว่าจุ่มมีอะไรบ้าง มีอะไรให้จุ่มบ้างนะคะ เอาเริ่มเลย ดูนะคะ ความหมายของคำราชาศัพท์ ดูสิคำราชาศัพท์แปลว่าอะไร เห็นไหม ดูคนสองคนนี้สถานะเป็นยังไงเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเห็นไหมคะ คนนี้เป็นอะไร พระมเหสีคนนี้เป็นใคร นางกำนัลเห็นไหมคะสองคนนี้เขาพูดใช้ภาษาเหมือนกันไหม มีต่างระดับนะคะ จะเรียนคุยกันเป็นเพื่อนเล่นกันไม่ได้ อันนี้แหละเป็นที่มาของ การใช้คำราชาศัพท์นะคะ ดูนะ ดูคำราชาศัพท์คืออะไร อ่านพร้อมกันค่ะคำราชาศัพท์คือ
ถ้อยคำที่ใช้สื่อสารสำหรับบุคคลห้าชั้นได้แก่ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง เชื้อพระวงศ์ สาม พระสงฆ์ สี่ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ห้า สุภาพชน
เห็นไหมคะ คือถ้อยคำสรุปแล้วคำราชาศัพท์ก็คือถ้อยคำที่เราใช้พูดกันนี่แหละ สื่อสารกับคนห้าระดับเห็นไหมคะ มีพระมหากษัตริย์ มีพระบรมวงศานุวงศ์หรือเชื้อพระวงศ์คือคนกลุ่มเดียวกันนะ แล้วก็พระสงฆ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และสุภาพชน สุภาพชนก็คือคนทั่วๆไปนี่แหละที่พูดกันด้วยคำสุภาพ นะคะ ส่วนข้าราชการผู้ใหญ่ก็ตั้งแต่รัฐมนตรีปลัดกระทรวงองคมนตรี อธิบดีปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัด กลุ่มคนตรงนี้เราเรียกว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เวลาพูดก็ต้องมีคำพูดที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมความหมายของคำราชาศัพท์ กลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มนี้กลุ่มที่ สองกลุ่มนี้กลุ่มที่ กลุ่มนี้กลุ่มอะไรหนึ่งอันนี้สองอันนั้นสามเอาใหม่คราวนี้ใครจะเล่นก่อนส่งตัวแทนยืนขึ้นค่ะ ส่งตัวแทนยืนหนึ่ง ยิงฉุบค่ะ ยิงฉุบเลยเร็ว กลุ่มนี้หนึ่งเอายิงฉุบใครได้เล่นเกมก่อนค่ะเร็วยิงฉุบคนชนะยิงฉุบต่อใครชนะ
ค่ะ
กลุ่มโน้นค่ะกลุ่มมา
วันนี้ไม่ใช่ชั้นหนึ่งนะคะงดกิจกรรมลูกเสือนะคะ
วันนี้ ใบ้คำนะ
ให้นักเรียน
กลุ่มสามเล่นก่อนเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ตอบได้คือกลุ่มสามกลุ่มอื่น
อยู่กับประจำชั้นที่ห้องเรียนก่อนค่ะ วันนี้ไม่ใช่ชั้นหนึ่งนะคะงดกิจกรรมลูกเสือ
เงียบมาช่วยเขียนคะแนนให้
ให้นักเรียนอยู่ประจำชั้นที่ห้องนะคะ
ใครเป็นตัวแทนเขียนคะแนนให้ค่ะหนึ่งคนค่ะ
นักเรียนชั้นป .1 นะคะงดกิจกรรมหน้าที่
เขียนคะแนนให้ค่ะ
และงดกิจกรรมที่
เขียนคะแนนให้เพื่อนของกลุ่มสามนะกลุ่มสามพร้อมยัง
ใต้อาคารมัธยมนะคะ
พร้อมแล้วเอาอันไหน ชุดที่หนึ่งสองสามเอาอันไหน ครูจับเวลา มีเวลาแค่1 นาทีนะอันไหนเอาอันไหน หนึ่งสองสามเอาไหน เอาอันบน อันบนนะพร้อม Are you ready กลุ่มโน้นตอบนะ คนอื่นเงียบคนอื่นห้ามตอบนะรู้ก็ห้ามตอบ พร้อมจับเวลาก่อนค่ะ นาทีเดียวนะ เริ่มพักกัน
หู
ไปค่ะพระเนตร
ตา ตา ครูพี่ทำไมอ่ะไม่ถูกอ่ะตาครู
อะไรคะ
ตา
ถูกค่ะต่อไปค่ะ พระอัสสุชน พระอัสสุชน พระอัสสุชน
ร้องไห้ครับ
ฮะ
ร้องไห้ครับ
ไม่ใช่ค่ะพระอัสสุชน
น้ำตา
ถูกต้องค่ะพระนาสิก พระนาสิก พระนาสิก พระนาสิกค่ะ
จมูกครับ
ถูกต้องค่ะพระสอ พระสอ พระสอ หมดเวลาค่ะ
โอ้ครูค่ะ
ได้เท่าไหร่
อันแรกตอบอะไรครู
ถูกเขาตอบถูก
สี่ตอบสี่หู
พระกันหู เขาตอบหู
หู
หู
ก็เหมือนกันแหละ
ถูกค่ะต่อไปหมดเวลาค่ะต่อไปค่ะ สองกลุ่มนี้ค่ะได้4 คะแนนกลุ่มนี้สองคนค่ะยิงฉุบค่ะใครชนะเล่นก่อนเร็ว เร็วค่ะ ใครเล่นก่อน
อันนี้ชนะ
กลุ่มหนึ่งนะคะอ่ะ กลุ่มโน้ตมาเขียนคะแนนให้ สลับกันนะคะ ได้กลุ่มโน้ตที่กลุ่มนี้เขียนแล้วกลุ่มโน้ตค่ะมาค่ะใครเป็นคนใบ้ เป็นคนใบ้นะนี่ค่ะดูตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้นะโน้ตตรงนี้นะคะตรงนี้ห้ามอ่านนะเดี๋ยวครูอ่านตรงนี้หนูใบ้ตรงนี้นะ กลุ่มนี้เป็นคนตอบนะคะ Are you ready เดี๋ยวจับเวลาแป๊บนึงค่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้วนะแป๊บนึงเดี๋ยวดูเวลาแป๊บนึง พระพักตร์
หน้า
ถูกต้องค่ะพระเทสพระเสโท พระ
ผม
ไม่ใช่ค่ะ พระเสโทค่ะ
หัว
ไม่ใช่ค่ะ
เหงื่อ
เหงื่อถูกต้องค่ะ พระหนุ ถูกต้องค่ะ พระเศียร
ผม
ฮะ
หัว
อะไรแน่
ผมหัว
ถูกไหม พระเศียร ตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไรถูกต้องค่ะต่อไปค่ะพระปราง
แก้ม
ถูกต้องค่ะพระพาหา
แขน
ถูกต้องค่ะหมดเวลา เท่าไหร่โอ้6 คะแนนค่ะต่อไปค่ะ กลุ่มนี้ค่ะใครยังไม่ได้เขียนคะแนน กลุ่มไหนไม่ได้เขียนคะแนนเอาไปเขียนคะแนนค่ะเร็วเร็ว เร็วค่ะ
ครูเหลืออันไหนอะครู
ฮะ ตั้งแต่อันนี้ค่ะ อันนี้ลงมานะคะ ไล่ลงมานะคะ พร้อม พร้อมหรือยัง กลุ่มอะไร กลุ่มสองให้คะแนนให้ถูกนะ ดูเวลาแป๊บหนึ่งค่ะรอเวลาแป๊บหนึ่ง รอเวลาแป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสามเริ่มพักก่อน
แขนไอ้โคน
ถูก ฮะ
แขน
พักก่อน
หนัง เนื้อ หนัง แขน
ผ่านค่ะผ่านค่ะพระบาท พระบาท
ขาไม่ใช่
พระบาท
เท้า
ถูกต้องค่ะข้อพระบาท
ข้อเท้า
ถูกต้องค่ะพระชานุ
เข่า
ถูกต้องค่ะพระชง พระชง
แข้ง
พระชงผ่านอันนี้ไม่เอาเขาพูดแล้ว มื่อกี้เนี่ยพระดัชนี พระดัชนี เมื่อกี้เขาหลุดปากออกมา พระดัชนี นี่ไง ต่อมาไงพระดัชนี
นิ้ว
ยังค่ะ พระดัชนี นิ้วชี้ถูกต้องค่ะ พระหทัย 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 หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลา หมดเวลาค่ะ อ้าว ลองนับคะแนนสิ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6เอาเขียนเลยค่ะ 6อันนี้เท่าไหร่คะ 5อันนี้อะไรคะ 4อ้าวนั่งสิคะเพราะฉะนั้น กลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุดคือกลุ่มอะไร กลุ่มหนึ่งมาค่ะ กลุ่มหนึ่งมาจุ่มก่อนเลย เดี๋ยวกลุ่มหนึ่งมาค่ะ จุ่มก่อนเลยกลุ่มหนึ่งมาจุ่มก่อนเลยค่ะ มาหนึ่งชิ้นนะคะ 1 2 3หมดเวลาเร็วๆ ชิ้นเดียวค่ะ ได้อะไร มาค่ะ สองกลุ่มไว้เดี๋ยวแก้ตัว เดี๋ยวแก้ตัวนะคะ เดี๋ยวแก้ตัว สรุป เมื่อกี้นี้ ที่เพื่อนมาใบ้คำพระกันอะไรรู้จักไหมพระกันอะไร หู เห็นไหมคะพระเนตรอะไร พระเนตรตา เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นตัวอย่างของการใช้คำราชาศัพท์ นักเรียนสามารถไปค้นคว้าได้เยอะเลยนะคะ ในอินเทอร์เน็ตใน Google นะคะแทนที่จะเล่นเกมนักเรียนก็ไปค้นดูว่าคำนี้มันหมายความว่าอย่างไร สรุปสั้นๆคำราชาศัพท์คืออะไร เอาใหม่สิ เป็นอะไรคะ อ่านค่ะ
เป็นถ้อยคำที่ใช้สื่อสารสำหรับบุคคลห้าชั้นได้แก่ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง เชื้อพระวงศ์ สาม สงฆ์ สี่ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ห้า สุภาพชน
เพราะฉะ รู้จักคำราชาศัพท์หรือยัง รู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวกลุ่ม 2 กับกลุ่ม 3 ไว้แก้ตัวคราวหน้า ยังมีอีกหลายหมวด วันนี้หมวดร่างกายนะคราวหน้าเดี๋ยวมีหมวดญาติ แม้หมวดของใช้อีกหลายอย่างค่ะ พบกันสัปดาห์ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู